ที่พี่นอ้องก็จะผูสุกพ้นบอกเขาประวันที่เค่ยด็พี่น้องเลยิดนีวถึลงมาจอหน่ำหายพ่อใหญ่พง,งพี่น้องเลยสามหนมาหอดกลํลังติดตั้งติดจอหน่ำขาว่าเราจะเลืมกดกดไใดก็แช่เด้พี่น,อน้องด้อทั้งนักคือ,อนที่ประคับโระอพี่น้องขจราพี่น้อง้อง้

นำนันพ่อว่าหนาสำรับ no. พ oh, ่อพ่าหนาเนาะว่พ่อก็จะได้สตั้งจัางสั่งก็เนาะเขาอยู่ในไก่ีนท้งเี่นไหมมงทั้งขเนี่มันจะเริ่มจะตื่นเนาะน้ำกันเอามาแต่บ้านนี่็มีรเา

อยู่ไปยองอยู่ไปยองเนาะสบายดีพี่น้องก่อนสบายดีพี่น้องชาวอะไรอาโอ้กพูดินโอ๊คเอาได้น้ำเอาเอาลงตัวเก่าอะไรบ่ตัวเก่าก็ได้การเล้ยงบุกก่อนโอ้คันคันเลยหน้ามีสบายบ่ง่ายเนาะตักงมาดีกว่าก่อที่ตบหง่ายเลยเอออะไรหน้าฉลวกสบายทั้งหลายอย่างเนาะหลายยางแรงเกินหนักอย่างไง วนเหมดแรงกันเลยหมดแรงกันเลยส่เลยหมดแรงเนี่ยมัแกงตอตังงช้ออหรือประมาณสีเมตรนะพี่น่อสเมตรวันอสี่สิบเมตรแล้วชออะพี่น่อย

น้ำแล้วเว้ยเดอนหนามเลยพี่น้องเลยหน,หน,ยนามเก็บรอ้อยเลยพี่น้อยนี่จะเปน็นเชื่อเอาไอ้เครื่องที่ตั้งสูงก็สูง,สงมาอะไรมาใส่พี่น้องเยน้ำร้ายอยู่พี่น้องเย เรียบร้อยเลยพี่น้องเลยตอนนี้มีแต่เป็นประกอบตัวสูบหนามพี่น้องเลยประกอบตัวสูบจบปั๊มน้ามนะส่อท้อเอ้ยในทางน้ำลายบ่ยยยบ่ในน้ำลายบ่เอ๋อคนกันยังบอกว่าขั้นว่าบ่อไหนอยู่เดี๋ยวจะถิ่มด้วยบ่อนี่ว่า,นา,านหนามลายเจอจักตะไลหูหนามเนี่ยอ่า ตามเพบนจอเห็นว่าโอ้ยคักๆมองในน้ำร้ายท่านตอนนี้ยังประกอบเครื่องสูบนะตอนนี้ผมยังไปหับหนองพ่อดหนองท่องเลยเูียนใกล้จะเหมือนมาเจอเหินเนาะม,มันมีหูนามแมันเปแข็งโอ้คันไม่คันเจอเจอหินเนี่ยมีหูหนามเนี่ยมันบุกไข่แข็งมันมันหนามมัน,มนมหินอมหนามเนาะ อ๋อขันใบ,บ,บ,บหินบ่เจอหูหนาเป็นแข็งขนาดมันงเหรออ๋อนี่ยทอเสือเป็นเสือของไทยมาได้เพี่น้องเนียกาเสือหัวได้ของแท้ได้มาใส่ไปพงเงนกันไปครับหลวงพ่อมาเลยเพี่นอนเราไปให้ใหลวงพ่อขับรถเดีกยวปรเดี๋ยวคักบาทเดี่ย บอกว่าจะทางเขาเลยฮะบอกอสบายดีพี่น้องพ่อน้องงงท่อลงใช่หรอรือกันานบ่อ๋อบงเลจอดเฉียบอยลงีเอพงก เีก็เริ่มติดตั้งไอ้ตัวสูบพี่หน้อยน้เ่อนได้เหมเ็นได้พี่น้อยประมาณเมตรปลายน้ำน้ำตื้นน้ำล่เพราเมื่อื่นเมื่อื่นมือื่นเพราวันกสิมาเห็ดไอ้เทเพื่อนนี่ยเทบงบางอาบน้ำนะเทประมาณสองเมตรสเมตคุณสเมตนี่ยเท่เรา ปูใหญ่ให้ผ่ตอกซอนเลยเลยขับอยู่นติดตั้งตัวสูบสูบต่างไมเหรอ,อเหน็นต้คักแน,น่เลยเห็นเนียนนาเอาทเลยแมนทีมงานยังเหรอทีมงานอ่ะทีมงานอ๋เอนฮะเิในใจเอนฮะเลย นำบไลไสว่างไผกัสว่างนำกรไลไกสางบไลไสว่างไนะตาบริการตาบริการงานายบริการกนบรนดเซโนอะไรตัวหนงมุนดุยเลยหนุ่งีมุนดุยลองมองลมุนวเาะเลยด้นยากับนี่อย่ากับหนมุนเลยแปดเลยนี คนจีนเลยมาเห็นอยู่บ้านเราวาทเทีมงานถึงงานหนุ่มมกเจาะบอกไบกแพงลรรตมันถึงหนามันแข็งไหวเนาะอยู่งานน้ำตาลมันไปปเจ้าอยู่เวียดใคให้เตาหูละลาห้าหมื่นโอ้แค่แค่แค่ยายน่องกระหน่ำออกเลยพี่้องหกหมื่นก็ไปบรแค่ย่องเพมดนหนำออกเลยโอ้ยนามสอเมตรนึ่งเป็นหมเนาะเเม็ดลายเลย จะนกระจกถึงขนาดท่านด้โยกเลยนี่น้ำหมอกบ่อเงินหยกยกลงไปประมาณนี้เจนี่ไปประมาณเใช่ป่ะแ่เอาลงเลยงเป็นเอาลงเป็นเอาลงตัวสูบไป๒เมตรพี่น้องอันนี้อันนี้ยังไม่ให้โยกเลยน้ำหมอกน้ำหมอกประมาณนั้นไม่ใช่ไม่ใช่พงษ์มันเบิ่งเบิ่งเลย

ลงนัดก็ลงมาสวัสดีน้องสวัสดีพี่้องห่างนีงก็ร่างที่พนดนวันนี้กนหมอเนยหมดอนะเกายงไะได้ใสนามเน่ยคักน้องคักแล้วคักแล้วอันหมอมีหนักมมีไฟไปอยู่ได้เด้อผมมีหนักผมมีไผก็อยู่ตลอดเลย <laughs> Để, cái, cái, đây, Nào, cái, nhông, cái nhé, nghe nông nghiệp sư đây pino, nè nè, nghe nghe nông nghiệp sư đang quan tâm không? Oh, nạm trái là bớt đấy, cắt là cắt đi pino, nạm cắt này, anh này là น้ำนี่นน้ำออกมาแล้วนะำานเรอน้ำดีเลยนี่เนาะโอ้่าใส่เลยน้ำดีลคักเอ๋น้ำน้ำบ่อนี่ยไล่ไลยดี่เลยไล่เลยเออ อ่าน่า cho จ่อยเด้อพี่น้องเอ้ยค่ะอ๋อน้องนอนมาสูบ ดีใจ้นํามในนาใส่เลยพี่น้องน้จโจกพี่น้องมาตังไปอานลำส่างแด้วดนียตอนนี้น้าแดงแดงพี่น้องเพราะว่าจอมใม่พี่น้องพ่อเเอาปัพองลองเิ่งปัพงลองเิงลองยกเิงให้ให้ลอเยลูกลองเออลองลอมาหนึ่งเลยเออแล้วว่างขึ้นไปในล่อหอยแล้วว่งหอยลงไหนพ่อเล้วสัเออโอเคโอเคโอ้ยคักแล้วบคักแลอบบ่ เรียบรอยพี่น <those S 2> <od> like ้องเลยถือว่าภารกิจนี้ือว่าจบจอธรรมดาหน่อยพญายพญพง่ก็ส้มผลุกคนและวการี้จะมือเืนเงินผวัสกสีมาเห็ดเท่เท่เท่บงอะไรเงี้ยอาพญายพญ่ยพงไปเอาไอ้เฮซอยเพื่อนผวาสเฮยเพื่อนผวัสเยอมากเลยกับสีสองเมตรกู้สองเมตรนั่นแหะสิเอ็มหมอด้ามสินะดีใจร้ายพี่น้องเลยในในนี้ละ ถ่ายชุดก่อนก็นขอขอบคุณแม่เมืม่อป้าปัญาพงน้องเพราะอะไรคนเนี่ยพอ่อก็ดีใจน้ำนะแล้วก็สุดท้ายก็อขอขอบขอบคุณน้องสาวเมื่อยู่ทางญี่ปุ่นนะเพคนมาโซลก็จะจนำมาด่าเนี่ยสร้างพัลลุคนเออก็ขอบใจหลายนะอ่ะปพญาพงขอบคุณเพคนนะใชสาธุอ่ะขอบคุณหลายพี่น้อง กูทุกคนจ็ทุกว่ว่าเม็ให้จนชกลำช้างนี่ก็คือสิตในให้ได้จิงนั้นจนไดพัฒนาก็งาหงานี้น่ารู้เนาะน้้รอดไปงานนีพี่เป็อกงานงานนี้ก็คืองานงานนี่ก็คือแม่เม่เพิ่นจัดให้จ่อนามบดานี่พอพงน้ท่องคอนะบพระอุณขอเพราะอากับ ขอบคุณเราเก่งอยู่ๆไปเลยไปเคุณลายเเออลงลงพ่นขอบคุณลายเล่ขอบคุณลายเลยชีกรไฮ้างมาด้านไหนฉูดสักเครื่องมือจากพี่น้องเมม่เม่เป็นพี่น้องพ่อน้าขอบใจเมม่เลยขอบใจลายเเม่ขอบคุณพ่ขอบขอบคุณขอบคุณนเองง ภาษาเราขอบใจก็โอเคแหละโอเคเนาะพี่น้องเราก็คือสิ่แหละเพราะวันกับเฮ็ดตามจุดประสงค์ของเพิ่นแล้วจุดประสงค์ของคนน่ะที่ว่าเพิ่นไหนน้องเม่เพิ่นเนี่ยจอน้ามาด้านใหนสามผลุกตอนนี้ต่อไปเพิ่นก็สบายแหละเพราะใช้พึ่งเพิ่นก็พอทานเลยพี่น้องเลยโอเคพี่น้องคลิปเคลิปนี้ก็จะขอลาพี่น้องก่อนนะพี่น้องเนาะเพราะวันกับเบิร์ดเลยวัอนี้ทั้งเดินนำเอาพูดเมื่อกี ทั้งเรื่องเรื่องเรื mm ่องน้ำที okay, okay, wizard, wizard. And and mm ่มามารอเดี่ยงการจ่อกระมดมือไปวิ่งเต้นตากแดดอะไรเง้ยอันนี้ก็ดีแล้วดีแล้วออโอเคพี่น้องถ่ายคลิปกับเขาใส่ผ้านพี่น้องตรงมิสูภาพแห้งๆป่าเช่าจางโหลกพ่ายใเจ็บแล้วก็ให้พ่นพานพ่นโรคโควิดทุกอย่างพี่น้องเลยทุกทุกคนนะบวยอันนี้ขอบใจหลายพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง